สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็ มาแกะกล่องซ่อม Grid Tie Inverter 2ตัวนะครับเป็นรุ่น 1,000 วัตต์ และ 600 วัตต์นะครับ ก็ลูกค้าใส่กล่องใหญ่มาเลยนะครับ อันนี้เป็นที่อยู่นะครับที่ผมตัดออก เพราะว่ามีลูกค้าเมื่อก่อนนะฮะมีลูกค้าบางท่านนะครับ ดูคลิปแล้วก็เห็นที่อยู่ นะครับแล้วก็เอาที่อยู่ตรงเนี้ย ส่งของมาซ่อมโดยที่ไม่ได้คุยกับผมก่อนนะครับ ก็ส่งมาถึงแล้วผมก็งงว่าเอ๊ะของอันนี้ของใคร ท่านใดส่งมาไปหาข้อมูลการแชทก็ไม่มีนะฮะ สุดท้ายต้องโทรไปถามนะครับพอโทรไปถามก็บอกก็เห็นที่อยู่ ในคลิปใน YouTube ก็เลยส่งมานะครับทั้งๆที่ไม่ได้คุยกันก่อนเลยนะครับอย่าทำนะครับ เพื่อนสมาชิกที่ดูคลิปลูกค้าที่เข้ามาดูคลิปแล้วจะส่งมาซ่อม นะครับอย่างน้อยๆต้องคุยกันก่อนนะครับเพราะว่าผมจะให้ช่องทางการติดต่อ ทางแชท Facebook เท่านั้นนะครับไม่ติดต่อทางโทรศัพท์นะฮะเพราะว่า ถ้า คุยกันทางโทรศัพท์ผมจะลืมนะครับ คุยกันวันสองวันผมก็ลืมแล้วนะฮะเลย ส่วนใหญ่เลยให้ทิ้งข้อความไว้ในแชท ทาง Facebook นะครับก็ทิ้งข้อความไว้ในแชท พอผม มีเวลาว่างผมก็จะไปไล่ดูนะครับแล้วก็รับงานถ้า ผมยังไม่อ่านแชทไม่ได้หมายความว่า ผมไม่ตอบนะครับก็คือ ยังมีงานซ่อมยังมีคิวซ่อมอื่นๆอยู่นะครับผมจะยังไม่เข้าไปตอบแชทยังไม่เข้าไปอ่านแชทนะฮะท่านทิ้งข้อความเอาไว้ในแชทเลยว่าท่านต้องการ ที่จะส่ง Grid Tie รุ่นไหนมาซ่อมอาการเป็นยังไงนะครับ พอมันถึงคิวซ่อม คิวที่จะรับงานเนี่ยผมก็จะไปเปิดแชทแล้วก็ตอบท่านนะครับ หลายๆท่านส่งมา ผมไม่อ่านแชท ก็เกิดอาการไม่พอใจนะครับว่าผมทำไมไม่ตอบแชทนู่นนี่นั่นนะฮะก็บางท่านก็ไปหาเบอร์แล้วโทรมาถามว่า ทำไมผมส่งแชทไปแล้วพี่ไม่ตอบแชทไม่อ่านแชทเลยนะครับ ก็ แชทผมค่อนข้างเยอะเยอะมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้า ท่านส่งมาแล้วผมตอบทุกคนเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นปัญหาสำหรับผมในกรณี ลูกค้าที่ผมรับงานมาก่อนหน้าแชทมันจะตกไปนะฮะมันก็จะหายต้องมานั่งหานั่ง ไล่ดูอีกนะฮะมันจะเสียเวลาก็ จะตอบเฉพาะ คนที่ผมรับงานนะครับคือผมเข้าไปตอบหมายถึงว่า คือรับงานท่านแล้วหรือว่าเข้าไปคุยพูดคุยท่านแล้วถึงคิวท่านแล้วอะไรประมาณนี้เพราะว่ามันเยอะจริงๆนะฮะงานซ่อมค่อนข้างเยอะมาก นะครับที่ต้องการที่จะส่งมาซ่อมตอนนี้ก็รอคิวกันยาวกันเป็นเดือนเลยทีเดียวนะครับรอคิวที่จะส่งมาซ่อมนะครับค่อนข้างเยอะผมจะไม่รับมากองไว้ นะครับก็คือรับมา อย่างเนี้ยตอนนี้ผมรับงานท่านนี้มานะครับท่านอื่นๆที่รอส่งซ่อมก็ยังรอก่อนนะฮะยังไม่ได้ให้ส่งมานะครับ ก็รับท่านนี้มาก่อนแล้วซ่อมท่านนี้เสร็จ ส่งงานของท่านนี้กลับก็จะไปรับงานของอีกท่านหนึ่งที่ถึงคิวแล้วส่งมานะครับท่านที่มาหลังจากนั้นก็รอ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 ไปก่อนนะฮะยังไม่ให้ส่งมานะครับท่านรอได้ท่านก็รอนะครับท่านรอไม่ได้ก็ ลองส่งไปให้ช่างท่านอื่นนะฮะส่งไปให้ช่างท่านอื่นก่อนก็ได้นะครับเพราะว่ามีหลายท่านที่รับซ่อมอยู่นะครับผมจะไม่รับงานท่านมาดองไว้เป็นเดือนๆนะครับ เพราะว่ายังมีโอกาสให้ท่านบางท่านอาจจะรีบใช้งานนะฮะส่งมาทิ้งไว้ที่ผมถ้าสมมติว่าผมรับมานะครับมากองรอไว้เป็นเดือนเลย ท่านก็ไม่ได้ใช้นะฮะผมไม่ได้รับมาของยังอยู่ที่ท่านท่านก็ยังมีโอกาสที่จะส่งไปให้ท่านอื่นซ่อมก่อนมีโอกาสที่จะได้ใช้งานเร็วดีกว่าที่ผมจะรับงานท่านมาดองไว้จริงจริงหรือเปล่าฮะ ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเปิดดูกันนะครับว่า ข้างในมี2ตัวนะฮะ ดูว่ามันเสียอาการยังไงเพราะผมไม่ได้สอบถามทางลูกค้าลูกค้าแจ้งบอกว่าเสีย2ตัวก็ให้ลูกค้าส่งมาเลยนะครับแกะกล่องดูกัน ท่านที่ส่งมาซ่อมนะครับสาย AC ไม่ต้องส่งมาก็ได้นะครับเพราะผมไม่ได้ใช้นะครับ สาย AC นะฮะ เพราะบางทีส่งมาแล้วบางครั้ง ผมก็ลืมส่งกลับไปก็มีนะครับลูกค้าก็ทวงถามนะฮะก็บางทีก็ต้องโอนเงินคืนบางทีก็ต้องส่งกลับไปอีกรอบนึง นะฮะพวกนี้ไม่ต้องส่งมาก็ได้นะครับ อันนี้นะครับก็จะมีรุ่น600วัตต์นะครับ1ตัว อันนี้ก็ด้านในนี้ก็จะเป็นรุ่น 1,000 วัตต์อีก1ตัวนะครับเดี๋ยวผมจะซ่อมรุ่นตัว600วัตต์ก่อนอันนี้เอาไว้ในกล่องก่อนนะครับ เดี๋ยวเช็คเบื้องต้นดูก่อนนะครับว่า ทาง DC ช็อตหรือเปล่านะครับ โอเคนะฮะทาง DC ไม่ช็อตนะครับ ก็อาจจะเสียหายทางฝั่ง AC นะครับ น็อตมันหายไปไหนตัวหนึ่งเอ่ย น็อตมาไม่ครบหนึ่งตัวนะครับก็แสดงว่ามีการถอด มาแล้วแล้วก็ใส่มาไม่ครบหรือว่ายังไงอันนี้ไม่ทราบ นี่นะครับก็ฟิวขาดนะครับ ฟิวขาดก็แสดงว่า มอสเฟตทางฝั่ง AC ช็อตนะครับก็เดี๋ยวเราต้อง รื้อออกมาเช็คนะฮะ ครับก็ มี MOSFET ช็อต อยู่1ตัวนะครับ แล้วก็ Zener Diode 12 โวลต์ที่ ระหว่างขา G กับขา S ของ MOSFET ตัวนี้นะครับ MOSFET ตัวที่ช็อตคือตัวนี้นะครับ ส่วน Zener ไดโอด ของ MOSFET ตัวนี้ ช็อตนะครับแต่ MOSFET ไม่เสียนะครับ Zener ช็อต เดี๋ยวผมจัดการเปลี่ยน MOSFET เปลี่ยน Zener ไดโอดนะครับแล้วก็เปลี่ยนฟิวส์แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะกลับมา ทำงานได้หรือเปล่านะครับ ครับก็เปลี่ยน MOSFET ฟิวส์แล้วก็ Zener ไดโอดเสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปทดสอบจ่ายไฟ AC เข้าดู ว่าวงจรยังมีอะไรช็อตอยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะ on breaker นะครับดูว่าหลอดไฟติดหรือเปล่านะฮะ on breaker แล้วนะครับหลอดไฟไม่ติดนะครับ ก็แสดงว่าไม่มีอะไรช็อตแล้วนะครับตอนนี้มีไฟ AC เข้าที่ วงจรที่ตัว grid tie แล้วนะฮะ สังเกตว่ามันจะมีหลอดไฟสีเขียวๆติด1ดวงนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็ จะทำการวัดสัญญาณที่ตัว MOSFET นะครับ ทั้ง4ตัว โดยออสซิโลสโคปนะฮะดูว่าสัญญาณรูปคลื่นนั้นปกติหรือเปล่านะครับก่อนที่จะทดสอบ run ต้องวัดดูก่อนนะครับ การวัดก็ใช้สาย โพรบนะฮะจับที่ ขา1และขา3ของตัว MOSFET นะครับ โอเคนะฮะเมื่อจับแล้วก็ on ไฟ AC เข้าเพื่อดูรูปคลื่นนะครับ โอเคนะครับรูปคลื่น ก็จะต้องเป็น รูปคลื่นสี่เหลี่ยมนะครับความถี่ 50 เฮิรตซ์ โวลต์ peak to peak ไม่เกิน 13 โวลต์นะฮะอยู่ในช่วง 11 ถึง 13 โวลต์นะครับตัวนี้ก็เป็นคลื่นสี่เหลี่ยม 50 เฮิรตซ์นะครับโวลต์ peak to peak อยู่ที่ 11.2 นะครับสัญญาณปกตินะครับ วัดตัวที่2นะครับ นะครับตัวที่2ก็เป็น สัญญาณสี่เหลี่ยมความถี่ 50 เฮิรตซ์นะครับโวลต์ peak to peak อยู่ที่ 11.5 นะครับ สัญญาณปกติครับ ตัวที่3นะครับ นะครับตัวที่ 3 ก็เป็นสัญญาณสี่เหลี่ยมความถี่ 50 เฮิรตซ์นะครับโวลต์ peak to peak อยู่ที่ 11.8 นะครับ สัญญาณปกตินะครับตัวที่ 4 นะครับ ตัวที่ 4 นะครับสัญญาณสี่เหลี่ยม 50 เฮิรตซ์นะครับ โวลต์ peak to peak อยู่ที่ 12.9 นะครับ สัญญาณปกตินะครับ โอเคนะครับเมื่อสัญญาณปกติทั้ง 4 ตัวนะฮะเราก็ มาทดสอบรันเบื้องต้นกันดูนะครับผมจะเซตแรงดัน power supply ที่ 42 โวลต์นะครับแล้วก็กระแส อยู่ที่ 3 แอมป์ นะครับ ก็ หนีบสายเข้าที่ขั้วบวกลบนะฮะ เดี๋ยวเบื้องต้นผมจ่าย AC ขออภัยจ่าย DC ก่อนนะครับ จ่าย DC เพื่อเข้าทดสอบ ภาค controller ของตัว grid tie ก่อนนะครับโดยที่ยังไม่จ่าย AC นะฮะดูว่า controller ทำงานหรือเปล่านะครับ grid tie เปิดติด controller ทำงานนะครับ โอเค นะครับก็จ่าย AC เข้ามานะครับ บายพาสหลอดไฟนะครับ ใน ขั้นตอนการ test run เนี่ยนะครับจะต้องบายพาสหลอดไฟนะครับโดยที่ไม่ให้มันผ่านหลอดไฟนะครับถ้ามันผ่านหลอดไฟ grid tie อาจจะมีปัญหาอีกนะครับอาจจะช็อตอีกนะครับ MOSFET ต้องบายพาสนะครับในการทดสอบ run นะครับ แต่ว่าในการวัด สัญญาณนะครับในการทดสอบเบื้องต้นเราจะต้องผ่านหลอดไฟก่อนแต่ว่าตอน run เนี่ยจะไม่ผ่านหลอดไฟแล้วนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ AC พร้อมนะฮะ DC พร้อม นะครับ on switch run ดู โอเคตอนนี้ตัว โอเคครับมันมีไฟรั่ว ที่ตัว ขดลวดนะครับเดี๋ยวผมออฟตัวนี้ไปก่อน เห็นไฟแลบแป๊บแป๊บแป๊บที่ขดลวดตัวนี้นะฮะ เป็นไฟสูงนะครับตรงนี้ไฟ300กว่าโวลต์นะครับ เดี๋ยวลองตรวจเช็คดูก่อนว่ามันรั่วจากจุดไหนนะครับ สายก็ถอดยากมือเดียวไม่ต้องถอดก็ได้ เดี๋ยวลองดูนะครับ มันมีไฟรั่วนะฮะมีไฟรั่วตรงลวดนี่นะครับมี เดี๋ยวไฟมาส่องชัดๆนะฮะ นะครับเดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปนะครับ นี่นะครับจะเห็นว่าตรงนี้นะฮะ ตรงปลายไขควงนี่นะครับ นี่นะครับ จะมีรอยดำๆอยู่ไหมฮะมันรั่วนะฮะตรงนี้ที่ตอนรันตอนแรกที่มันดังแป๊ะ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 นะครับ นะครับเดี๋ยวจะต้องจัดการก่อนนะฮะขดลวดตัวนี้น่าจะเป็นขดลวดกรองความถี่หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ มีอาการไฟรั่วเดี๋ยว ผมหาวิธีแก้ไขก่อนนะครับ เพราะว่ารันไม่ได้รันไฟรั่วอย่างนี้เดี๋ยวก็พังอีกนะฮะ มาทดสอบรันกันอีกทีหนึ่งนะครับ จุด ที่รั่วนะครับที่ขดลวดตัวนี้นะครับเส้นที่มันรั่วถึงกันเนี่ยผมจับ ทางแยกออกจากกันนะครับแล้วก็เอากาวตาช้างเนี่ยหยอด ลงไปนะครับหยอดลงไประหว่างตรงจุดที่มันรั่วนะครับตัวกาวตาช้างมันก็เป็นฉนวน ป้องกัน จุดที่มันรั่วถึงกันได้นะครับ เพราะว่าไม่มีวิธีอื่นที่จะแก้ไขนอกจากเราจะเปลี่ยนมันใหม่ แต่ว่ามันรั่วนิดเดียวเนี่ยเราก็ใช้วิธีเนี้ยผมใช้วิธี เนี้ยนะฮะก็สามารถ แก้ไขตรงจุดรั่วได้นะครับ โอเคมาลองกันดูอีกทีนึง นะครับ จ่าย AC จ่าย DC นะครับทดสอบรันดูนะฮะ ดูว่ามันจะรั่วอีกหรือเปล่านะครับแต่ว่าคิดว่าไม่น่าที่จะรั่วแล้วนะ โอเครันแล้วนะครับ เริ่มรันแล้วนะฮะ จุดที่ไฟรั่วนะครับก็ไม่รั่วแล้วนะครับ ทีนี้มาดูกัน limit กระแสไว้ที่3แอมป์นะครับ ก็มันก็จะดึงสูงสุดได้ไม่เกิน3แอมป์นะฮะส่วนกำลังวัตต์นะครับ จะอยู่ที่ราวๆ100วัตต์นะฮะ นี่นะครับก็ถือว่า run ปกตินะครับ การที่ผม limit แรงดัน 42 โวลต์แล้วก็กระแสอยู่ที่3แอมป์เนี่ยนะครับกำลังการผลิตถ้าปกติเนี่ยมันต้องอยู่ประมาณ100วัตต์นะครับอยู่ที่ราวๆ100วัตต์ จะเห็นว่ากำลังการผลิตสวิงสูงสุดอยู่ที่102 105 106วัตต์ก็แสดงว่าปกตินะครับตัว grid tie ทำงานได้ ปกติ นะครับเดี๋ยวผมจะประกอบแล้วเดี๋ยวมาทดสอบ run ที่กำลังวัตต์สูงๆกันดูอีกทีหนึ่งนะครับ ครับก็ประกอบเรียบร้อยนะครับมาทดสอบ run ที่ กำลังสูงๆดูนะครับ สำหรับรุ่น600วัตต์เนี่ยนะฮะผมจะ limit กระแสไว้ที่ 12.5 แอมป์นะครับ ถ้าตัว grid tie ทำงานได้ปกติ นะครับจะมีกำลังการผลิตอยู่ที่ ราวๆ400 วัตต์นะครับอันนี้เป็นจุดสังเกตของผมนะครับ ก็ช่างแต่ละท่านอาจจะมีจุดสังเกตที่ไม่เหมือนกันนะฮะแล้วแต่เทคนิคของช่างแต่ละท่านนะครับอันนี้เป็นจุดสังเกตของผมนะฮะ เดี๋ยวผมจะตั้งกระแสที่ 12 นะฮะจุด5นะครับ 12.5 แอมป์แรงดันเท่าเดิมนะฮะก็คือ 42 โวลต์นะครับ ก็สำหรับ grid tie รุ่นนี้นะครับรุ่น 600 วัตต์ ในการใช้งานเนี่ยนะครับ ควรจะใช้ที่แผงเดียวพอนะครับ ในการซื้อใช้งานเนี่ยนะฮะแผง 350 วัตต์ 400 วัตต์ใช้แค่แผงเดียวนะครับ ถ้าใช้ 2 แผงก็ควรจะเป็นแผง 250 วัตต์ถึง 280 วัตต์เนี่ยพอได้อยู่ 2 แผงนะครับ ถ้าแผง 300 วัตต์ขึ้นไปใช้ 2 แผงจะใช้ได้ไม่ทนนะครับ เพราะว่าสเปคมันแค่ 600 วัตต์ทำงานจริงๆต่อเนื่องเนี่ยสัก 300 วัตต์นี่ก็ ค่อนข้างแย่แล้วครับร้อน เดี๋ยวมา ทดลองรันดูนะครับตอนนี้ AC พร้อม DC พร้อมนะครับ ลองดูว่า จะรันได้ปกติหรือเปล่าจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับที่กำลังวัตต์ ประมาณ400 วัตต์นะครับ โอเคเริ่ม run นะครับเราดูที่มิเตอร์ เนี่ยครับเริ่มมีการดึงกระแสทาง DC นะครับดูที่มิเตอร์ AC นะครับบรรทัดบนสุดสีเหลืองนะครับ จะต้องขึ้นไปสูงสุดที่ราวๆ400นะครับถือว่า ตัว grid tie ถึงจะปกตินะครับถ้าไม่ถึง400วัตต์แสดงว่ายังไม่ปกตินะครับอันนี้เป็นจุดสังเกตของผมนะฮะ มันก็เริ่มไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ด้วยกระแสที่ผม limit ไว้นะฮะ 12.5 แอมป์แรงดัน 42 โวลต์จะต้องได้ที่ราวๆ 400 วัตต์นะครับ นี่นะครับ 400 วัตต์นะฮะอยู่ที่ 404 วัตต์นะครับ 403 วัตต์ 402 วัตต์ 404 วัตต์ นี่นะครับก็ถือว่าตัว grid tie ทำงานได้ปกติแล้วนะครับ นะครับในการทดสอบเบื้องต้นเนี่ยถ้ามันรันได้ ก็คือปกติแล้วนะครับแต่ในการใช้งานเนี่ย จะทนหรือไม่ทนนะฮะมันก็มีปัจจัยอีกหลายอย่างนะครับ ก็มีปัจจัยอีกหลายอย่างเพราะว่าในการใช้งานจริง ลูกค้าไปใช้เนี่ยระบบมันจะแตกต่างจากนี้นะครับในการทดสอบคือ power supply ในการใช้งานคือแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็แต่ละพื้นที่นะครับ แรงดันไฟฟ้าแต่ละพื้นที่ก็ไม่เหมือนกันนะฮะบางพื้นที่แรงดันไฟฟ้าเสถียรบางพื้นที่ไม่เสถียรก็เป็นเหตุ ทำให้มันเกิดความเสียหายได้นะครับ นี่นะครับรันได้ปกตินะครับราวๆ400 วัตต์ โอเคนะครับ ไม่ทดสอบนานเท่าไหร่นะครับ power supply ผมมัน ตัวขั้วมัน รองรับกระแสได้ไม่สูงมากนะฮะขั้ว เสียบมันร้อนนะครับ เดี๋ยว ตัวนี้ ประกอบใส่ฝาปิดตอนแรกผมว่าจะเอาอีกตัวขึ้นมา ทำอยู่ในคลิปเดียวกันเลยแต่ว่าดูแล้วคลิปยาวเดี๋ยวแยกไปอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับตัว 1,000 วัตต์ นะครับก็เดี๋ยวขอปิดคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับตัว 600 วัตต์ก็ อาการก็คือ MOSFET ช็อตฟิวส์ขาดนะครับ error ไม่ run นะครับ การแก้ไขก็เปลี่ยน MOSFET เปลี่ยนฟิวส์นะครับแล้วก็มี Zener 1ตัวนะฮะ Zener diode 1ตัว ซีเนอร์ไดโอดช็อต1ตัวด้วยนะครับก็เปลี่ยนฟิวส์เปลี่ยน MOSFET เปลี่ยนซีเนอร์ไดโอด กลับมาทำงานได้ปกตินะครับ ก็คลิปนี้ เนื้อหาในคลิปส่วนหนึ่งส่วนใดผิดพลาดการใดขออภัยเพื่อนๆไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันเพียงเท่านี้สวัสดีครับ